กวางตุ้งในฟาร์มหมูสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปการดูแลเลี้ยงหมูในฟาร์มหมูของตุงกับนายช่างเก่งเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ตุงก็จะพาทุกคนมาเบิ่งแม่หมูที่เพิ่นเป็นโรคกากเกลื้อนหรือว่าโรคผิวหนังเนาะค่ะ ลักษณะอาการของแม่หมูที่เป็นกากเป็นเกลื้อนก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะ แต่ก่อนเนาะค่ะเมื่อก่อนจะเจอบ่อยในโรคแบบนี้เนาะค่ะโรคผิวหนังกับแม่หมู เฒ่าแก่เพิ่นก็จะซื้อยาตัวนี้เนาะค่ะ เป็นยาลักษณะแบบนี้เนาะมาให้ตุงใช้เนาะค่ะ ส่วนน้ำข้างในมันก็จะเป็นน้ำสีน้ำเงินเนาะค่ะ ถามว่าเห็นผลดีบ่มันก็เห็นผลดีเนาะค่ะ แต่ว่ามันกลิ่นฉุน มันค่อนข้างที่สิไปกระทบกับลูกหมูที่อยู่ในท้องเนาะค่ะ เฒ่าแก่เพิ่นว่าลูกหมูที่เพิ่นคลอดออกมา ตุงก็สังเกตเบิ่งเนาะค่ะว่าลูกหมูค่อนข้างที่สิตายหลายหลังคลอดเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ค่อยอยากให้ตุงใช้เนาะค่ะ แล้วตุงกับเก่งก็เลยมีการวิธีการปรับเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ จากที่เคยใช้ยาตัวนี้เนาะค่ะก็สิหยดใส่ตรงกลางหลังเพิ่นเลยเนาะ ปกติที่เคยใช้ก็ยาตัวนี้มันก็จะค่อยดูดซึมไปใช้งานเองเนาะค่ะบ่ได้ราดจนทั่วกลางหลังเนาะ แต่ก่อนก็สิใช้ยาตัวนี้เมื่อปี2ปีที่แล้วเนาะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ค่ะบ่ค่อยสิเจออาการแม่หมูที่เป็นกากเป็นเกลื้อนเนาะ เราก็ มีวิธีการดูแลรักษาแม่หมูก็คืออาบน้ำเนาะค่ะ ขยันอาบน้ำให้กับแม่หมู จากแม่หมูที่อยู่ข้างนอกเนาะค่ะ เก่งก็สิดูแลเป็นประจำก็คืออาบน้ำอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์เนาะค่ะ ส่วนแม่หมูที่อยู่ในห้องคลอดของตุงน่ะค่ะ ตุงก็จะอาบน้ำให้เพิ่นทุกครั้งทุกมื้อเลยเนาะค่ะ ที่ตุงฆ่าเชื้อ ฉีดน้ำฆ่าเชื้อ เพราะว่าอยู่ในห้องคลอดตุงก็จะฉีดน้ำฆ่าเชื้อเป็นประจำเลย ตุงก็จะอาบน้ำให้กับแม่หมูที่เพิ่นยังบ่ทันได้คลอดลูกน่ะค่ะ อาบทำความสะอาดให้เพิ่นทุกมื้อเลยเนาะค่ะ โรคผิวหนังที่เกิดกับแม่หมูก็สิบ่เกิดนำกับแม่หมูของเราเนาะค่ะ ที่อยู่ในฟาร์มเนาะ เราขยันอาบน้ำให้เพิ่นเลยค่ะ แต่ว่าส่วนแม่หมูที่อยู่ในห้องคลอดที่เพิ่นคลอดลูกเนาะค่ะ เราก็สิบ่ได้อาบน้ำให้เพิ่นเนาะค่ะ เราก็จะดูแลก่อนที่เพิ่นสิยังบ่ทันได้คลอดลูกเนาะ เพื่อจะบ่เกิดโรคผิวหนังกับแม่หมูของเราค่ะสำหรับวิธีการดูแลแม่หมูก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ ที่เป็นโรคกากโรคเกลื้อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตุงเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ตุงแหน่เด้อค่ะ